มาเร็ว
อย่างนี้มากแม่
มาแม่เร็ว
อาบรดอาบรด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับผม
แม่มาเร็ว
วันนี้ก็วันสงกรานต์นะ
ๆมาเบิ่งพี่สาวแม่เนี่ยน้ำตาหม้อเนี่ย
น้ำส่งกูจะส่งด้วยด้วย
กัปตันกัปตันมาล้างตีนให้แม่ยายแม่กัปตันเตยสูงเตยสูงแน่
เอาไอคนนี้ทำไมดื้อจังเลยนะฮะ เออเดี๋ยวถ่ายรูปให้
อะไรสดเหรอเนี่ย
ไม่หรอกพี่ถ่ายเอาไปลง YouTube เฉยๆเดี๋ยวเอาของส้มถ่ายก็ได้ เดี๋ยวส้มถ่ายแล้วค่อยเอาในรูปเอา
กัปตันเนี่ยส่ง
ครับ
ไปใกล้ๆ
ทำไปนะครับ พี่น้องความดีนะครับ ทำความดีไม่มีเสียหายนะ
เอาน้ำมาเพิ่มอีกนะเปิดก๊อกได้หรอ
มาเร็วมาเร็วมาแม่ตั้งมาให้
จะรู้เรื่องก้าวหน้ากิจการยังก็ได้
ฮะ
ง่ายๆนะลูกเด้อเก็บจะไข่เรื่องหนังสือปังๆให้ลูกเด้อ
อ้าวดูดูคนนั้นยืนยืนยืนอะไรเออเออกัปตันมานี่เร็ว
จ้า เรียนหนังสือปังๆนะลูกสาวเด้อ เก่งๆพ่อแม่อาศัยได้นะลูกสาวเด้อ จ้า เสียงพ่อเสียงแม่ไทยเด้อ อายุมันควันยืนเด้อ
เอาอีนี่อีกแล้ว เอาเอาเอาเห็นด้วยกันหรือเปล่า
อ่ะเอาถ่ายให้ถ่ายส้มหน่อย
โอ้ย นี่นี่อ่ะทุตีให้ตาดิ ทุตีให้ตานะเออ
โอ้ยยังติ้นจี
นี่ทุตีให้นะ
ถ่ายวิดีโอ
เจ็บยังไงต้องขาย
เลขรางวัลที่หนึ่ง ไป
จะมาค่ะเกินไหมค่ะขายด้วยรวย
อนุว่าบางร้านเจ้า ไม่อมสอยแล้วอมสายเสียแล้ว
มันหมานเลยลูกเออความเจ็บยังไงต้องใส่ยังไงเด้อ ทำ
โอ้โหโขกหัวโขกหัวข้างไหน
โอ้มันยามเนี่ยมันเสียเลี้ยงนั่นน่ะ โอ้ย ดักออก โอ้ย
เฮ้ยเห็นห้องน้ำเสียว่ะเฮ้ย
เรียนหนังสือเก่งๆนะ
ไปมาเนาะเอาไปให้บริการน้องใหม่ไหม
เรียนหนังสือเก่งๆให้ทำมาค้าขึ้นให้ขายมีเงินมีทองเยอะ
ส้มเอานมไปก่อน นมไปด้วย
เจ็บอย่าจนอย่า ให้มีเงินมีคำเยอะขายของให้ค้าค้าร่ำรวยนะลูกเด้อ
เอานมไปให้ทั้งปู่ให้คนละสองแพ็ค นั่นแหละให้ ให้คนละสองแต่แม่
ฮะ
จังให้ก็ได้
เออแล้วยังหายที่หลังนะ
เอาวันมาผูกแขนนะ
เอาผูกแขนมาลูกมาผูกแขนก่อนเอาผูกแขนก่อน
เอาเลยผูกแขนก่อนแม่
มาเลยผูกแขนก่อนไป
ไปไป
ไป ทีละคนก่อน
นั่งลงลูกนั่งลงแม่พี่รอ
อ่ะรับพรกันนะพี่น้องนะ สาธุ ลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
ส้มคุณแม่
เอ้า
ไปไปสุดต้นเห็นต้น
ลากันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ